มาดูตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งส่วนใหญ่จะรู้จักนะครับ คือคำว่า你好你好你好แปลว่าสวัสดี แต่เรามาดูการสะกดพินอินนะครับ การสะกดพินอิน สะกดด้วยตัวเน อี นี นี หนี หนี เห็นไหมครับ มันอ่านว่าหนี แล้วก็เฮ เอา เฮา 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 เห็นไหม ตัวนี้อ่านว่าหนี ตัวนี้อ่านว่าเฮาเอ๊ะ แต่ทำไมเวลาอ่านติดกันมันกลายเป็นหนีเฮา ไวยากรณ์มันจะบอกว่าเวลาเมื่อไหร่ที่เสียงสาม สองตัวติดกันนะครับ เสียงสาม สองตัวติดกัน ไวยากรณ์บอกว่า แกมมาบอกว่าเสียงตัวแรกต้องลดลงเป็นเสียงที่สอง ส่วนตัวที่สองยังคงเสียงเดิมก็คือเสียงสาม เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านหนี่กับเห่าหนี่กับเห่า เวลาอ่านแยกกัน เราจะอ่านว่าหนี่ แล้วก็อ่านว่าเห่า แต่เวลาเราอ่านติดกัน เราต้องเอาเสียงตัวนี้ตัวแรกนะครับ ลดลงเป็นเสียงสอง เนอีนีนีหนี ตามด้วยคำว่าเห่า เลยเป็นที่มาของคำว่าหนีเห่า แต่เวลาเขียนยังคงเป็นเขียนเป็นเสียงสามนะ เวลาเขียนยังคงเขียนเป็นเสียงสามนะ เพียงแต่เวลาอ่านเฉยๆ เราอ่านเป็นเสียงสอง แต่เขียนยังคงเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นอันนี้เขาไม่ได้เขียนผิดนะครับ เพียงแต่ว่าเขาจะรู้กันว่า เฮ้ย เมื่อไหร่ที่เสียงสามสองตัวเจอกัน มันต้องลดเสียง อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นเลยเป็นที่มาของคำว่านี้ห่าว และเวลาเรียนใครได้อ่านสามรู้แล้วจะรู้นะครับว่าเราซื้อเนี่ย นอกจากเรียงประโยคแล้ว ยังต้องรู้คำศัพท์ด้วย รู้ประโยค รู้คำศัพท์ รู้วิธีเปลี่ยน อย่างเช่น นี้ห่าว เรารู้ละแปลว่าสวัสดี แต่คำว่านี่ตัวแรกเนี่ย แปลว่าอะไร หลายคนก็จะรู้ว่า อ๋อ นี่แปลว่าคุณครับ นี่แปลว่าเธอค่ะ ได้ ถูกต้อง ไม่ผิด และเห่าล่ะ เห่าแปลว่าอะไร เห่าแปลว่า ดี ไหม เห่าแปลว่าอะไรอีก เห่าแปลว่าโอเค เคยได้ยินไหม เห่าแปลว่าโอเค แล้วเห่ายังแปลว่าเสร็จได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราซื้อถามคำถามว่าเห่าเลอะมะแปลว่าเสร็จหรือยัง เห็นไหมครับ อันนี้คือการรู้คำศัพท์ เห็นไหมครับว่าตัวจีนหนึ่งตัวเนี่ยบางทีมันมีหลายความหมายนะ อ่ะ คราวนี้มาดูนะครับ การถามชื่อ ใช่ไหม การถามชื่อ จริงๆการถามชื่อเนี่ยมีหลายแบบนะครับ แต่ว่าบทนี้เราซื้อยกตัวอย่างแค่ตัวอย่างแรกก่อนนะครับ ก็คือ你叫什么名字你叫什么名字อ่า แล้ว你แปลว่าอะไร 你แปลว่าเธอ ถูกต้อง แล้วเจ้าล่ะเจ้าแปลว่าชื่อเหรอไม่ใช่เจ้าแปลว่าเรียก เจ้าแปลว่าเรียก什么แปลว่าอะไร什么แปลว่าอะไร名字ต่างหากที่แปลว่าชื่อ เห็นไหมเจ้า什么名字ก็คือเรียกชื่ออะไรนั่นแหละเธอเรียกชื่ออะไร ตรงนี้มีแกมมาอยู่นะมีแกมมาอยู่นะมีไวยากรณ์อยู่นะครับไวยากรณ์คืออะไรคือการใช้什么แบบเจาะจง แต่ตอนนี้มารู้คำศัพท์ก่อนนะครับนี่แปลว่าเธอแปลว่าคุณเจ้าแปลว่าเรียกเห็นไหมอ่านว่านี่เห็นไหมไม่ใช่หนีนะอ่านว่านี่นี่เจ้า什么จำคำว่า什么ให้ดีนะครับ什么แปลว่าอะไรก็ใช้บ่อยมากๆ名字ก็คือชื่อนะครับ ต่อไปเราจะมาอธิบายนะครับ อธิบายอะไรนะครับอย่างที่เราซื้อบอกว่าในนี้มีไวยากรณ์อยู่นะครับก็คือการใช้什么การใช้什么เราซื้อแบ่งตรงนี้หมายถึงอะไรถ้าเราพูดแค่ว่า你叫什么เนี่ย แปลว่าเธอเรียกอะไรเป็นการพูดแบบไม่เจาะจงนะ อ่าเป็นการพูดแบบไม่เจาะจงนะ你叫什么เธอเรียกอะไร ใช่ไหมเธอเรียกอะไรคำว่าเรียกตรงนี้หมายถึง เรียกชื่อก็ได้หรือเรียกแบบเออไปเรียกพ่อมาหน่อยไปเรียกแม่มาหน่อย หรือคุณครูเรียกฉันเรียกเจ้าตัวนี้ใช้ได้ไม่เจาะจง เราตอบอะไรก็ได้你叫什么เออเธอเรียกทำไมเธอเรียกอะไรเธอตุ๊ดตุ๊ดยังไงก็ได้มันไม่เจาะจงไง แต่เมื่อไหร่ที่เขาบอกว่า你叫什么ตามด้วยคำว่า名字ตามด้วยคำว่าชื่อการตอบชื่อเนี่ยแหละมันเป็นการเจาะจง เห็นไหม เพราะไม่เช่นนั้นถ้าเราเรียงนะเราต้องเรียงว่า你名字什么ใช่ไหมเธอชื่ออะไรแต่อันนี้คือเธออะไรเธอเรียกอะไรแล้วค่อยตามด้วยคำว่าชื่อนี่เป็นกฎอย่างหนึ่ง แล้วไม่ใช่กฎแค่ตรงนี้นะเวลาไปที่ไหนก็ต้องเจาะจงนะอย่างเช่นตัวอย่างเธอชอบอะไร เจาะจงไหมเธอชอบอะไรเธอชอบอะไรไม่เจาะจงจะตอบแมวตอบหมาตอบสีแดงตอบอะไรตอบได้หมด แต่ถ้าเราเขาบอกว่าเธอชอบสีอะไร ไอ้คำว่าสีเนี่ยแหละจะไปอยู่หลังสุด แล้วเราตอบหมาแมวได้ไหมไม่ได้แล้วเราต้องตอบแค่ว่าสีเท่านั้นก็เขาเจาะจงมาแล้วไงว่า เธอชอบสีอะไรเห็นไหมเหมือนกันภาษาจีนเราก็จะเอาคำว่าสีไปอยู่หลังคำว่า什么ใช่ไหมเธอชอบ สี อะไรอันนี้คือภาษาไทยเธอชอบอะไร แล้วก็สีอันนี้คือภาษาจีนการเรียง